ว่า เอ๊ะเราฝึกภาษาอังกฤษด้วยนะ อันนี้อะไร แล้วหนูทำผักว่า เยี่ยมมาก เอานี่ของ มันมีสีต่างๆจาก อันนี้รสสตรอเบอรี่เหรอ อ๋อนี่ไงสัก อ๋อ โอ้ยรางวัลเยอะเลยลูกเหรียญอะไรบ้างลูก
นี่ก็จะมี รางวัลที่ได้จากการแข่งขัน ในการที่โรงเรียนเราส่งเข้าร่วมแข่งขัน ก็มีงบที่ได้ SC สนับสนุนช่วยในการเตรียมทีมการซ้อมก่อนที่เข้าร่วมแข่งขัน ก็จะมีทั้ง ฟุตซอลฟุตบอลแล้วก็ กีฬาล่าสุดเราก็ไปแข่งรอบคัดเลือกภาคที่บอลลูกเย็น ไปในนามเทศบาลเมืองมาบตาพุด ได้มาทั้งหมด8เหรียญ
แล้วนี่น้องเรียนระดับชั้นอะไรแล้ว
ที่อยู่ม.2 กับม.3 ก็จะมีอนุบาลแล้วก็ม.6 ที่ได้เหรียญ
แล้วจะวิ่งต่อไปป่ะ อยากวิ่งป่ะ
ไปสุราษฎร์มกรา
อ๋อต้อง ทำขายยาวๆ วิทยาศาสตร์การกีฬาสำคัญนะ ถ้าเรื่องของการดูแลวิสัย นักวิ่ง โอเคขอบคุณนะ แล้วถือว่า ทำไมขายถูกจัง59 บาทเมล็ดหินที่หนูซื้อมาต่อวงเท่าไหร่ลูก
เราต้นทุนเราพอดีว่าเรา ราคาเด็กน้อยเนี่ยค่ะแล้วก็เลยเอาแบบไม่ได้แพงมากเพราะว่า
อ๋อ
มันมีหลายเกรดค่ะ
ไม่แต่จริงๆแล้วเด็กเขาต้องรู้ทุนกำไร หนูรู้ไหมว่าวงหนึ่งใช้ทุนเท่าไหร่คอสราคาเท่าไหร่ นะ40กำไรแค่19ลองว่าชอบไหมชอบไหม มีสมาชิก
ก็ของไม้ค่ะเพราะว่าโรงเรียน
แล้วเราเอาปุ๋ยไปไว้ทำอะไรคะ
ก็
ในโรงเรียนเอง
เป็น ใช่ค่ะใช้ในโรงเรียนแล้วก็จำหน่ายด้วย
แล้วจำหน่ายข้างนอกด้วย ปุ๋ยใบไม้ขายถุงเท่าไหร่
วันนี้ไม่ได้เอามาขออภัยค่ะ พอดีมาคนเดียวก็เลยไม่ได้เอา
ออ เดอร์เยอะหรือเปล่า
มีจำกัดค่ะท่านรอง
โครงการของโรงเรียนค่ะ
เรา นะครับซึ่งอันนี้เรามีการนำเอามาขายในตลาดด้วยนะครับก็ได้รับความสนใจ ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวว่าในวัด นะครับก็จะมีพวกเศษใบไม้เศษหญ้าเยอะนะครับเราก็ทำเป็น หม้อให้กับเรานะครับเป็นผลผลิตภัณฑ์เป็นด้วยนะครับส่วนอีกสองโรงเรียนนะครับที่ได้ดำเนินการก็จะมีโรงเรียนวัดปทุมมิตรนะครับวัดปทุมมิตรเนี่ยทำโครงการที่เป็น นะครับในการที่จะ นะครับซึ่งบางครั้งก็จะมีความนอก นะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่แค่ เป็นเฉพาะโครงการทุนอย่างเดียวครับย้อนไป ในปีที่ผ่านมานะครับเราก็ได้ดำเนินการสนับสนุนทุนที่เป็นโครงการ Smart Farmer ที่เป็นโครงการอาชีพนะครับก็จะมีเริ่มต้น
Students. I would like to express my gratitude to the Deputy Governor of Rayong and all distinguished guests for honoring with your presence at the HMC Polymers Scholarship 2024 today. HMC Polymers Limited is a producer of polypropylene plastic from our PP plants and producer of propylene from PDH plant, with operations located in Map Ta Phut Industrial Estate and WHA Eastern Industrial Estate, Map Ta Phut, Rayong Province. The company has continuously upheld its social community responsibilities in line with industry standards. HMC places great importance on education, on youth development, striving to ensure that students acquire the necessary knowledge and skills to pursue higher education and build future careers. Learning opportunities. Today, we are proud to host the HMC Polymers Scholarship Program 2024 to support educational opportunities for students at all levels, to guarantee that everyone has access to quality education and can graduate successfully with the skills that they need for school projects. The HMC Polymers Scholarship Program 2024 is part of our corporate social responsibility initiative focused on education and youth development, vocational and higher education, with the areas surrounding our operations. This year, we are awarding scholarships to students from 20 educational institutions, including one in Bangkok. This program has been a continuous effort through the 40 years of our company's for HMC Polymer Scholarship 2024. Thank you very much for coming.
Thank you, Ken Corso. Before we invite King Sariwan, the Deputy Governor, To be on the stage, I will translate the introductory remarks into Thai for your better understanding. ขออนุญาตแปลเป็นและสำเร็จการศึกษาอย่างมีคุณภาพกิจกรรมในวันนี้จะประกอบไปด้วย 1. นวัต
SMC Polymer จำกัดเนี่ยได้มอบโอกาสให้น้องๆเรียน เราอย่าคิดว่าเราได้ตรงนี้เพราะเขาอยากให้อย่างเดียว แต่เราต้องมองว่าโอกาสที่เราได้วันนี้คือ สิ่งดีๆที่เราควรจะเห็นคุณค่าและทำมันให้ดีต่อไป ต้องบอกว่าการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญ อย่างยิ่งนะคะแล้วก็อย่างไรก็ตามต้องขอชื่นชมและขอบคุณบริษัท นะคะ HMC Polymer ที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม ให้โอกาสความเท่าเทียมในการศึกษาเมื่อกี้ก่อนเข้ามาก็ได้ดูโปรเจกต์ต่างๆนอกเหนือจากทุนการศึกษาแล้วเนี่ย ยังให้โอกาสกับโรงเรียนผู้บริหารสถานศึกษา ที่มีโครงการดีๆในโรงเรียนเพื่อเป็นสารตั้งต้นให้เด็กมีทักษะ มีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินชีวิตนะคะอย่างไรก็ตามขอให้โครงการนี้ได้มีอย่างต่อเนื่อง ต่อไปต่อไปและตลอดไปเพื่อจะได้ให้เด็กและเยาวชนในจังหวัดระยองโดยเฉพาะในเขตพื้นที่นะคะที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้รับการศึกษาทุกระดับ ได้อย่างสมบูรณ์แบบในโอกาสนี้ต้องดิฉันหวังว่าทุนการศึกษาของบริษัท SMC Polymer จำกัด จะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอนการศึกษาของเด็กนักเรียนและนักศึกษาทุกคน ขอให้ตั้งใจศึกษาขยันหมั่นเพียรมีความซื่อสัตย์ รับผิดชอบตนเองให้ดีต่อตนเองและครอบครัวและเป็นคนดีของสังคมและเติบโตเป็นบุคลากรที่สำคัญยิ่งของประเทศชาติต่อไปนะคะต้องบอกว่า โปรเจกต์นี้คือ Excellent Project นะคะแล้วก็เป็นโครงการที่ดีมากวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอเปิดโครงการ SMC Polymer มอบทุนการศึกษาประจำปี 2567 ณ บัดนี้ค่ะขอบคุณค่ะ Thanks you.
This scholarship opens a significant chapter for students, allowing them to explore academic knowledge by ensuring efficient use of resources who have dedicated their efforts to addressing the financial challenges students face, ensuring that they can confidently continue and complete their studies with success. I would like to emphasize that HMC Polymers continues supporting one another in guiding students towards time. I would like to Carson Kuzmi, our president, to scholarship to students together with the Deputy Governor.
ผู้บริหารนะครับทั้งสองท่านเลยนะครับ
แยกมองกล้องกลางด้วยนะคะ Professor and students on stage. Thank you, the representative.
สะพานที่แบบสวยงามนะครับซึ่งด้านในก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากเมทัลซีดีนะครับก็ เรียกว่าเป็นใช้งานที่ใช้อยู่กับสื่อข่าวต่างๆนะครับ ครับขอบพระคุณนะครับท่านมัธยมศึกษานะครับในแต่ละสถานศึกษานะครับระยองวิทยาคมนิคมอุตสาหกรรมนะครับเป็นทุนรายบุคคล 20 ทุนนะครับทุนผู้เรียน1ทุนนะครับโรงเรียนบ้านพุทธวิทยาคารครับเป็นทุนรายบุคคล ขอบพระคุณ การนะครับ ป้ายเรียนยังไงพี่สื่อจัดได้เลยนะครับ จริงนะครับทดลองทำจริง ครับ ก็จะเป็นการทำผักสวนครัวรวมทั้งจะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นปุ๋ยจากเศษใบไม้นะครับเป็นปุ๋ยกับกองนะครับที่จะในพื้นที่ค่อนข้างมีการสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดครับ และขอบพระคุณนะครับคุณปรีชาคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนวัดตะกัวนะครับได้ขึ้นรับมอบ โดยในส่วนของโรงเรียนประเภทรายบุคคลนะครับจำนวน10ทุนด้วยกันนะครับ ขอบพระคุณนะครับงานวิชาการนะครับมาจัดแสดงโดยหน้าให้เราชมด้วยครับ ครับก็ของกรุงเทพมหานคร2ทุนด้วยกันนะครับเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นนะครับ 530,000 บาทในปีนี้นะครับผมก็ต้องขอบพระคุณนะครับสถานศึกษาแล้วก็ผู้บริหารทุกท่านเลยนะครับ ช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับเรามีการจัดกิจกรรมสารเสวนาผู้บริหารสถานศึกษานะครับโดยเราได้มีการนำเอา ผลจากการดำเนินงานทุนการศึกษาของบริษัท HMC Polymer นะครับมานำเสนอนะครับภายในงานของการสานเสวนาในวันนั้นนะครับโดยเราก็ได้มีการคัดเลือกแล้วก็มีการโหวตจากผู้บริหารนะครับแล้วก็จะมีการมอบรางวัลนะครับที่เป็นโรงเรียนนำเสนอผลงานบริหารจัดการทุนการศึกษาประจำปี 2566 นะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านประธานบริษัท HMC Polymer นะครับคุณคอโซอูซิลี่นะครับได้เกียรติขึ้นมอบรางวัลนะครับโรงเรียนนำเสนอผลงานบริหารจัดการทุนการศึกษาประจำปี 2566 ด้านบนเวทีครับขอเรียนเชิญครับ
Management goes to ระยองวิทยา
ที่ 3,000 บาทนะครับสำหรับโรงเรียนระยองวิทยาคมนิคมอุตสาหกรรมนะครับ
ค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนนะ
นะครับที่ ใช้ฝั่ง อาจจะบางอาจารย์อาจจะบาง
ครับในการ ไลฟ์สดนะครับของทางบริษัท FMC บอลไปแล้ว ได้มีการจัดกิจกรรมมอบทุนการ
เดี๋ยวกล้องหลังนะครับตรงกลาง